สวัสดีครับเพื่อนๆที่ติดตามรับชมรายการหลัง ซี เอช ครับวันนี้พบกับผมหลังในเกม WarRobot อีกเช่นเคยครับผมบอกได้เลยว่าคลิปนี้ครับเป็นคลิปพิเศษอีกหนึ่งคลิปนะเพราะว่าผมได้ทำการทดสอบแอปแล้วก็สามารถที่จะออกกล้องนะครับผมก็คือเนี่ยเปิดกล้องแล้วคุยกับเพื่อนๆแบบนี้เลยถ้าเพื่อนๆรู้สึกยังไงก็คอมเมนต์เข้ามานะไม่ต้องมาติผมนะทุกคน <laughs> ไม่ต้องด่านะทุกคนเอาแบบพอประมาณครับเพราะว่าเรื่องติดตั้งกล้องแล้วก็มุมมองกล้องเนี่ยไม่มีนะครับผมนะผมใช้โทรศัพท์เครื่องเดียวนะภาพอาจจะไม่ชัดบ้างอะไรบ้างนะครับก็ต้องขออภัยโอเคมาเข้าเรื่องกันดีกว่าครับคลิปนี้ฮะเราจะมาพูดถึงปืนดีที่หาได้ครับทุกคนปืนอันนั้นก็คือ Hornet ครับนี่เลยเดี๋ยวผมพาไปดูครับ Hornet ครับผมตัวนี้ฮะตอนนี้ติดอยู่ที่เจ้า Erebus ครับนี่ จะพามาดูฮะตอนนี้เจ้า Hornet นั้นนะครับคือจริงๆแล้วมันก็ผลิตได้นานแล้วครับผมจึงคิดว่ามันเป็นปืนที่ดีทุกคนเนี่ยสามารถหาได้นะครับ Hornet นั้นมีความพิเศษตรงที่ว่ามีเอฟเฟกต์ dodge ครับทุกคนนี่เลยเดี๋ยวไปดูครับ ถ้าตอนที่ผมกดเนี่ยอาจจะภาพอาจจะสั่นนิดนึงนะเพราะว่าขาตั้งกล้องมันอ่อนๆนะทุกคนมันอ่อนๆเออ Hornet นะครับผมมันมีเอฟเฟกต์ dodge ครับยิงแล้วกัดกร่อนนั่นเองนะ กัดเลือดคู่ต่อสู้ครับเป็นวินาทีซึ่งบอกได้เลยว่าค่อนข้างแรงนะครับและเป็นปืนขนาดหนักด้วยนะอันนี้ผมแนะนำปืนขนาดหนักก่อนนะครับผมเออยิงได้ในระยะหกร้อยเมตรครับแล้วก็ reload สิบสองวินาทีอาจจะนานไปนิดนึงเดี๋ยวเรามาคุยข้อดีข้อเสียกันตอนเล่นนะครับ Hornet นั้นนะครับมีทั้งหมดสองแบบครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูฮะ อันนี้คือแบบแรกแบบธรรมดาครับแบบที่สองครับเป็นแบบ limited บอกได้เลยว่าแบบ limited นั้นก็จะแรงขึ้นอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ ครับผมดูรายละเอียดครับแบบนี้เลยนะครับซึ่งตอนนี้เปิดให้ผลิตนะครับมันเปิดให้ผลิตตั้งนานแล้วนะครับผมในเวิร์กช็อปหรือโรงงานผลิตนั่นเองนะเพราะฉะนั้นทุกคนมีสิทธิ์หาได้ครับไม่ใช่ว่า บอกว่าหาได้แล้วก็คนทั่วไปหาไม่ได้ไม่ใช่ครับอันนี้คือผลิตและก็หาได้วันนี้ครับผมจะมาทำการติดให้เจ้า Erebus ขออนุญาตเลื่อนกล้องแป๊บนึงครับมันเกะกะเออ เอาไว้ตรงนี้ดีกว่าเนาะเพราะว่ามันติดลูกศรซ้ายมือครับ ผมจะติดให้เจ้า Erebus ครับแล้วก็มาเล่นให้เพื่อนได้รับชมแต่ตอนนี้ Erebus ของผมนั้นยังอ่อนแออยู่เห็นป่ะแล้วก็ปืนนั้นเลเวลยังไม่สูงครับเดี๋ยวผมจะไปเล่นในแอป test เนาะเอา เขาเรียกว่าเอา Hornet เนี่ยที่เลเวลเต็มเนี่ยมาเล่นให้เพื่อนได้รับชม ทำไมผมถึงเลือก Erebus ครับ เพราะว่าถ้าเกิดผมไปเล่น Behemoth หรือไปเล่น Crisis เนี่ย เพื่อนๆก็รู้ความแรงอยู่แล้วนะติดสี่ก็บอกยังไงมันก็แรงครับปืนขนาดหนักเนี่ยติดสี่ก็บอกอะปืนอะไรก็แรงแต่คราวนี้ครับผมจะมาทดสอบแบบเอาแบบว่าปืนตัวเองนิดนึงก็คือเป็น Erebus ครับแล้วก็ ติดเพียงแค่สามกระบอกนะเพราะว่า Erebus ติดปืนได้แค่สามกระบอกแบบนี้เลยแล้วไปลองเล่นกันครับแล้วก็ไปคุยรายละเอียดกันในเกมว่าอันไหนดีอันไหนไม่ดี ข้อดีข้อเสียเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวไปลุยกันในเกมเลยบอกได้เลยว่ายิงมันมากๆนะครับอย่าไปได้ดูถูกเลยนะครับผมสำหรับเจ้า Hornet ครับของดีที่หาได้ ไปลุยกันเลยครับผมไป เอาแล้วครับผมตอนนี้ก็เข้ามาอยู่ในเกมเป็นที่เรียบร้อยนะอันนี้ผมขออนุญาตตัดมาเลยนะครับผมที่เอริบัสครับกับปืน Hornet ทั้งสามก็บอกเลยนะครับยิงครับอันนี้ยิงเรียบร้อยฮะหนึ่ง kill เฮ้ยยิงเข้าไปครับคือจังหวะเลือดน้อยเมื่อกี้ฮะโดนเข้าไปก็หนึ่ง kill เลยทีเดียวย้ำอีกทีนะครับผมนี่เป็นการเล่นในแอป test นะครับซึ่ง Hornet นั้นเป็น Hornet เอ่อเลเวลคือ Mark สามนะทุกคนก็คือแรงสุดนะครับโมดูลก็ใส่แบบแรงๆมาเลยนะอีริบัสก็เป็นตัวเต็มครับก็ถึงได้เล่นได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับก็คืออย่างที่เพื่อนๆเคยเห็นในคลิปวิดีโอต่างๆนะครับเขาก็จะเอา ปืนแรงๆที่สุดเนี่ยคือเลเวลสูงสุดเนี่ยมาโชว์ให้กันดูนะครับผมผมเองก็ต้องทำแบบนั้นนะเพราะว่ามันจะได้เห็นศักยภาพฮะเอาเลเวลห้าเลเวลหกมาก็ยิงกันไม่เข้าอุ้นนี่ครับ เลือดเนี่ยลดเห็นๆเลยนะนะครับอันนี้คือตัวอย่างง่ายๆครับ สำหรับการดูการเล่นนะครับผมว่าเป็นยังไงดูครับยิงไปสองนัดครับโดนคู่ต่อสู้โดนของเพื่อนเราด้วยโดนของเราด้วยเนี่ย นะครับก็เรียกได้ว่าอือหือเลือดเนี่ยลดกันเลยทีเดียว บอกได้เลยว่าแรงจริงฮะแล้วมันก็หาง่ายมากๆนะครับ Hornet นั้นมีอยู่ในการผลิตยังไม่พอฮะ ได้ง่ายมากๆสำหรับการเปิดกล่องกุญแจ หนึ่งพัน ครับปืนที่ผมได้มาทั้งหมดนั้นก็เปิดกุญแจมาได้นะทุกคนนะครับอุ้ยยิงไม่โดนโดนนะครับโดนแล้วฮะนี่ครับเปรี้ยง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 เพื่อนๆสังเกตดูให้ดีนะครับจะเห็นสัญลักษณ์ dot ครับเรียบร้อยฮะ double kill นะครับจะเห็นสัญลักษณ์ dot ครับผม ที่ติดอยู่บนหัวนะครับหุ่นยนต์ที่เรายิงอ่ะนั่นคือมันโดนดูดเลือดครับยิงโดนตรงนี้อาจจะไปตายบ้านก็ได้นะทุกคนนี่ยิงยิงฮะดูครับโอ้โห ดูครับอือหือตอนนี้เราไม่ได้ kill นะเพราะว่าปืนของเพื่อนนั้นค่อนข้างแรงครับเป็นปืนไททันนะครับผมโอ้โหเราเลยไม่ได้ kill เลย เวลายิงเนี่ยบอกได้เลยว่ามีความแตกต่างนิดหน่อยครับก็คือนี่ครับเปรี้ยงเรียบร้อยครับ triple kill โอ้โห สวยๆกันเลยทีเดียวนะเฮ้ยให้มันได้อย่างนี้สิครับผมนี่ฮะ นะครับก็คือถ้าเป็น Hornet ธรรมดาเนี่ยเสียงไม่เพราะนะทุกคน <coughs> ขอไปครับแต่ถ้าเป็น Hornet Limited บอกได้เลยว่าเสียงแน่นครับยิงเพราะมากๆครับนี่บึ้มโอ้ยไม่ได้ kill อีกแล้วทุกคนเสียดายมากๆเลยนะครับ ไม่ได้ kill ฮะไม่ได้ kill นี่ครับก็เรียกได้ว่ายิงดีฮะ reload สิบสองวินะครับอาจจะเป็นจุดที่ต้องพิจารณาเลยนะครับผมมันไม่สามารถ reload ขณะยิงได้ครับมันต้องยิงกระสุนให้หมดนะครับเป็นข้อพิจารณาอย่างเดียวเลยนะก็คือมันต้องยิงกระสุนให้หมดครับถึงจะ reload ใหม่และการ cooldown ค่อนข้างนานครับแต่พอ cooldown แล้วเนี่ยมันได้กระสุนมาเยอะครับเพราะฉะนั้นมันเลยคุ้มฮะชุดเดียวตายอ่ะถ้ายิงโดนทั้งหมดนี่คือชุดเดียวตายนะแล้วก็อัตรากระสุนในการลั่นนั้นอาจจะเขาเรียกว่า ลั่นช้าไปนิดนึงนะครับก็เรียกว่าช้าไปนิดนึงแต่ก็ไม่ใช่ปัญหาครับนะเราพยายามยิงตึกตึกตึกไปเรื่อยๆฮะนะครับอย่าไปกดแช่นะบางตัวเนี่ยหลบแล้วนะครับเรายังยิงซ้ำเนี่ย มันก็จะทำให้ประสิทธิภาพมันน้อยลงนะครับและอย่างที่สามครับก็คือเวลายิงนะ นะครับเหลือลูกกระสุนนิดหน่อยเนี่ยให้ยิงทิ้งไปเลยนะนะครับเพราะว่าเราต้องการคิวคู่ต่อสู้ใช่ไหมถ้าลูกกระสุนไม่เต็มแม็กอาจจะทำให้คิวคู่ต่อสู้ไม่ได้นะทุกคนนะครับ และอย่างที่สี่สำคัญมากที่เพื่อนๆเห็นนี่ก็คือการเล่นในแอป test ครับใครๆเขาก็เอาหุ่นเต็มมานะทุกคนเออเวลาเราเล่นจริงในเวลาเราเล่นจริงในเซิร์ฟเวอร์หลักเนี่ย มันน้อยคนครับที่จะมีหุ่นเลเวลเต็มหรือจะมีอัตราป้องกันตัวที่สูงๆอ่ะถ้าเจอ Hornet เข้าไปเนี่ยบอกได้เลยว่าเดี้ยงครับ นะถ้านี่ครับได้ไหมหนึ่ง kill แล้วถ้ายิงสวนกันแบบนี้ครับปัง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 อย่างนี้นะครับผมประมาทนะครับของเราเนี่ยเรียกได้ว่าตายแน่นอนครับเพราะปืนของเรานั้นมี damage ยังไม่พอกัดก่อนด้วยนะแต่อย่างที่บอกฮะโดนยิงตรงนี้อาจจะไปตายที่บ้านก็เป็นได้โอเคครับผมบอกได้เลยว่าสนุกมากๆและเกมนี้กำลังจะจบลงแล้วเดี๋ยวมาคุยกันส่งท้ายคลิปสักหน่อยนะครับผมเออบอกได้เลยว่าสุดๆนะแล้วเจอกันช่วงท้ายคลิปครับผม ก็จบลงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับเจ้า Hornet บอกได้เลยว่าโอ้โหเล่นยิงมันมากๆนะแล้วก็แรงจริงๆครับสำหรับเจ้า Hornet นะครับปืนหนักนะครับรูปแบบนี้นะรูปแบบ dot ครับเอฟเฟกต์ dot นั่นเองนะกัดก่อนครับก็ฝากไว้กับเพื่อนๆครับว่าปืนดีๆนั้นเรายังหาได้นะครับผมแล้วผมก็จะทำคลิปนะครับเป็นเขาเรียกอะไรอ่ะเป็นซีรีส์แบบนี้อีกนะครับผมปืนดีที่หาได้นะครับผมคลิปนี้ก็เป็น อี พี แรกนะครับเดี๋ยวต่อไปก็จะทำคลิปเอ่อเป็น อี พี ต่อไปสำหรับปืนดีที่หาได้และแน่นอนครับมีปืนแล้วมันต้องมีหุ่นปะล่ะนะครับพอมีปืนแล้วต้องมีหุ่นและต่อไปผมก็จะทำคลิปเกี่ยวกับหุ่นด้วยนะครับผมเออหุ่นดีที่หาได้เอ้ยเป็นไงถ้าเพื่อนๆคิดเห็นยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์เข้ามาคุยกันแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะสำหรับคลิปนี้ผมต้องลาเพื่อนๆไปก่อนแล้วครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ